วันนี้มาทำกำไรกันอีกแล้วกับเกม Prosperity Fortune 3 ค่ายยอดฮิตของหลายๆคนก็คือค่าย PG นั่นเอง เอาล่ะมาดูซิว่าวันนี้ king77 จะพาเราลั่นไปได้เท่าไหร่กัน ดูสิเกมนี้มีตัวคูณแบบ combo ไปเรื่อยๆด้วยนะ เพราะฉะนั้นเรามาลุ้นดีกว่าว่าเราจะ combo ไปได้ขนาดไหนอ้าวคูณ2แล้ว ไปคูณ3โอ้นึกว่าจะคูณ5ซะอีก นี่คูณ2ไหม เอ้า ไม่ได้คูณแต่โบนัสมาค่ะ โอ้แล้วบอกเลยโบนัสเกมนี้มันเลิศมาก การหมุนโบนัสเนี่ยจะหมุนแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะตราบใดที่เจ้าทองก้อน3ก้อนเนี่ยมันไม่หมดไปซะก่อน ก็คือยิ่งมันตกลงมาหมุนเท่าไหร่ มันก็จะเติมเต็มกลับมาเรื่อยๆเท่านั้นโอ้ยอย่างนี้ก็ลุ้นมันเลย ขอแบบเติมเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มหน้าได้ไหมเนี่ย เอาไปรวมกันอีก ตัวคูณก็เพิ่มอีก โอ้โห ไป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 ซองเหลืองก็แจกไปซองแดงก็เพิ่มจำนวนไปค่ะ ยัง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 ขอเพิ่มอีกไม่ได้หรอ นี่คูณ3มาจะเติมเต็มใหม่ไง อุ้ยไปคูณ19แล้ว โอ้โหจนจบนี้จะได้เท่าไหร่เนี่ยรอชิวๆเลย นี่เติมเต็มทองอีกแล้วโอ้ยจะคูณไปถึงเท่าไหร่เนี่ย29แล้วอุ้ยแต่ละอันนี้คือแบบปังเวอร์เอาหมดแล้วแฮะ มาดูยอดรวมสิ รวมโอ้โห297คูณ10ไปนี่ได้มาทั้งหมด 2,970 เลย โอ้กำไรมาตั้ง 3,000 แน่ใครอยากได้กำไรแบบนี้อย่ารอช้านะจ๊ะ รีบแอดไปได้เลยที่ @king77 จ้า